ตัวต่อมานะครับก็คือ TRME Shake นะครับอ่านั้นเป็นเป็นเขาเรียกว่า Complete Diet Meal นะครับก็คือว่าเป็นไม่ใช่โปรตีนธรรมดานะครับ แต่ว่ามันแทนมื้ออาหารได้เลยครับ ก็คือมีใยอาหารนะครับ แล้วก็มีอาหารห้าหมู่ครบอยู่ในนี้นะครับ วิตามินเกลือแร่นะครับ ก็อยู่ในนี้ครบเลย ก็คือไม่ใช่โปรตีนธรรมดาอย่างแน่นอน ทีนี้ก็มาดูนะครับว่า TRME Shake นะครับ เมื่อชงแล้วนะครับ นี่เป็นรสวานิลานะนะครับ มันมีสี่รสนะ มีช็อกโกแลตด้วย มีมอคค่าด้วย มีวานิลาด้วยนะครับ ก็เอามีสามรสสินะครับ อ่า ทีนี้พอชงแล้วมันก็จะข้นๆแบบนี้ ถ้าเราเห็นความข้นของเขาเห็นไหมครับ นี่ข้นๆแบบนี้ครับ ก็คือมีใยอาหารนะครับ ครับเห็นว่า TRME Shake มันหนืด อ่า นะครับ เพราะมีใยอาหาร แต่ถ้าเป็นยี่ห้อท้องตลาดนะครับ ก็คือโปรตีนท้องตลาดเห็นไหมนะมันเหมือนนมซะมากกว่าแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่านะครับ จะช่วยดูแลน้ำหนักนะครับ ได้ไม่ดีเท่า TRME Shake นะครับ เพราะว่ามี TRME Shake มีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ใยอาหารเรื่องซึ่งใยอาหารนี่แหละครับทำให้คาร์โบไฮเดรตดูดซึมได้อย่างช้าๆและดีต่อระบบการขับถ่ายด้วยนะครับ